สวัสดีครับอยู่ผมบิดสันแน็คนะสมิธพาสมาเก็บขวด EP 196นะสม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หลังอบตนะครับ เมื่อคืนนี้เขากินเลี้ยงนะครับสมเขากินเลี้ยงงานปีใหม่ ฉลองปีใหม่นะครับสมนี่ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลังอบตนะครับ ตอนนี้ผมมาหาขวดในตอนเช้าสม ผมกล่าวว่าจะมาตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ตัวนี้ก็มีเยอะมากเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ตามโต๊ะตามอะไรนะครับเผื่อเขา เอายัดไว้นะครับ มาส่งเสาก็ได้อยู่นะครับสมได้พอประมาณอยู่ คืนนี้ก็โต๊ะจีนนะครับ ก็ ไม่ได้มา ที่นี่นะครับไปเขียน นะครับ ก็ต้องมาเก็บในช่วงเช้านะครับเพราะว่า เมื่อวานผมไม่ได้มานะครับ ผมออกจากบ้านไม่ได้นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับ ก็ ปีใหม่นี้ขวดอาจจะเยอะนะครับผมเดินมาเจอ2ใบนะครับ นะครับสมเป็นขวดแก้ว สวัสดีตอนเช้านะสมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ใกล้จะ8 โมงแล้วนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ แล้วมาเจอพวกเศษกระดาษนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับแต่ได้ไม่เยอะนะครับ ที่บ้านก็เยอะแล้วนะครับ ทีนี้ก็ฉลองเทศกาลปีใหม่นะครับ แล้วผมจะเก็บฝาไปด้วยนะครับฝา พวกฝาพวกนี้ไปด้วย ฝามันขายไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าเก็บไปเฉยๆนะ ตาม นึกว่าจะไม่มีนะครับ นึกว่าจะไม่มีนะครับ แก้วนะครับเป็นแก้วนะครับที่เขาเก็บซ้อนไว้เรียบร้อยนะ เก็บไปเลยนะครับ ก็ยังมี งานมันไม่ใช่งานใหญ่หรอกมันเป็นงานเล็กๆนะครับ ฉลองปีใหม่เมื่อคืนนะครับ ผมดูใต้ตัวนี้ก่อน ใต้ตัวนี้เผื่อมันจะมี ขวดนะครับซ่อนอยู่ เขาตั้งไว้นะครับ นี่นะครับปีใหม่ 2025 นะครับ ผมก็เก่ามาถ่ายตอนเช้านะครับ ก็จะมาเช้ามืดนะครับแต่ว่า ต้องไปช่วยลุงเอาวัวออกนะครับก็เลยไม่ได้มานะครับ มาตอนไหนก็ได้นะครับแต่ โอ้ย ยากมากเลย เดี๋ยวผมจะมีตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมจะเอารถเข็นมาเอานะเพราะว่าไป วันนี้ผมปั่นจักรยานมาในช่วงเช้านะครับก็เลยว่า เฮ้ย รีบมาดีกว่านะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับผู้ชม เดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับผู้ชม สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็เย็นสบายนะครับ อากาศเช้านี้ก็เย็นสบายนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ผมเริ่มมาเจอเม็ดทานตะวันนะครับ เป็นถั่วชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปกินด้วยนะครับเพราะว่า ก็ตามหาขยะก็มีอยู่ก็พอได้อยู่นะครับ พอประมาณนะครับ ถามว่าฝาพวกฝาเบียร์ฝา พวกแอลกอฮอล์พวกนี้มีประโยชน์ไหมผมถามว่าไม่มีประโยชน์จริงนะครับ นี่ก็นายกนะครับนายกมานะครับ นายกตำบลผมนะ นี่อันนี้ก็ช้อนไว้เรียบร้อยนะครับ ช่วงเสาร์นี้ก็ไม่ สบายนิดหนึ่ง เดี๋ยวพาผู้ชมไปดูตรงนู้นกันนะครับตรงนู้นผมก็เก็บไว้ประมาณ นิดเดียวนะครับในถังขยะนะครับ เราสมาเก็บ ในถังอาจจะมีนะปริมาณมา พ้นขยะด้วยก็มีนะครับผู้ชมในช่วงเช้านะ โอ้ ปีใหม่อาจจะเยอะนะครับเพราะว่าผมก็ต้อง ว่าคนเขามาเยอะนะ การฉลองนะครับ ขยะนี้ก็ยังมีพวกแก้วพวกอะไรไม่มี นี่น่าที่ผมมาทันนะครับ ผมว่าช่วงเสาร์น่าจะมีคนมาเก็บนะครับมาเก็บนิดเดียวนะเก็บไม่เยอะ น่าจะมีคนมาเก็บไป ก็เลยไม่ค่อยมีหรอก ถ้าผมมาเมื่อวานนี้เยอะกว่านี้อีกนะ นี่ก็พอเอานะอันนี้ขายให้ช่วยเหลืออย่าเอานะ เป็นขยะ ผมจะเน้นย้ำอีกทีนะว่าผู้ชมบางท่านไม่รู้นะว่าตัวนี้มันขายได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับบางคนก็อาจจะไม่รู้นะว่ามันขายได้หรือไม่ได้ แบบนี้ก็จะขายได้นะครับเพราะว่ามันเป็นอันนั้นเนาะอลูมิเนียม ผมไม่ใช่ดิ พวกเศษกระดาษนะครับ นี่แบบนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะขายไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น เราก็ต้องเก็บขยะให้เขาด้วยนะครับเพราะว่า เรามาเก็บ ขวดเก็บอะไร บ้างนะ ถ้าผมมาเมื่อคืนนี้นะผมอาจจะได้เยอะกว่านี้อีก ว่าในช่วงเช้านี้ก็ อากาศมันก็เย็นด้วยนะครับ หนาวกันหรือเปล่า เดี๋ยวพาเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับมันจะมี ถุงดำ ถุงดำถุงเดียวเองนะครับไม่ขวดไม่คิด ผมจะเน้นไว้ก่อนนะครับว่าการที่ผมมาถ่ายคลิปเป็นขวดนี้ก็ ควรเน้นนิดหนึ่งเห็นไหมครับ ตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ กล้อง ด้วย ได้เยอะ ผมก็มาเจอ ตัวนี้เลย บางคนไม่รู้ว่าตัวนี้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เวลาเราไป ล้างถ้วยล้างจานเนาะ เราพอดีเราไปขัดเนาะไปขัดพวกหม้อพวกอะไรนะมาจะบาดมือเราก็ได้นะครับเราก็เอา พวกเศษพวกนี้ไป ใส่แทนก็ได้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันโดนนิ้วเรานะ ของกินสกปรก คนมาค้นขยะเนี่ยก็ควรใส่ถุงมือนะครับ ใส่ตัวนี้มา โอเคนะครับตอนนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าดูมือผมนะครับ ผมว่ามันปวดเสียปวดร้อนนะครับมือผมนะ แล้วไปจับพวกเศษพริกเศษอะไรนะมันก็ น่าจะร้อนปวดร้อนมือนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีนะมีนิดเดียว ครับก็พอจะได้อยู่นะเพื่อน สมก็ ขอบคุณครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับบ๊ายบาย